เนี่ย ยกเว้นเราทำตัวเองให้หลุดพ้นออกไปได้ก็กลับคืนสู่แดนสุญญตาแดนนิพพาน แดนที่พระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ตรงนั้นน่ะตอนเนี้ย นั่นน่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำอะไรแล้ว ลืมจิตวิญญาณที่อยู่ข้างในถ้ากับเราจิตป่วย แต่ถ้าเราทำอะไรแล้วเราไม่ลืมจิตวิญญาณที่อยู่ข้างใน แสดงว่าท่านเป็นผู้มีสัมปชัญญะปัญญา มีสัมปชัญญะปัญญาแปลว่าอะไรแปลว่าเวลาจะทำอะไรคือทำอะไรได้คิดอะไร ใช้สติคิดครับ แต่เวลาจะทำออกไปเนี่ยไม่ว่าจะพูดหรือกระทำใดๆก็ตามก็ใช้สัมปชัญสัมปชัญญะปัญญาคือใช้มโนธรรม ใช้ความรัก ใช้มโนธรรมใช้ความรักและใช้ความฉลาดของสมองซีกขวานำซีกซ้ายที่เรียกว่าปัญญาญาณหรือสติปัญญาของจิตวิญญาณของเราเป็นผู้ขับเคลื่อน พฤติกรรมนั้นๆออกมา อย่างนี้เขาเรียกว่าเราไม่ลืมจิตวิญญาณที่อยู่ข้างใน แต่ถ้าในชีวิตประจำวันของท่านไม่ได้ทำเป็นแบบที่พูดตะกี้นี้ท่านก็เป็นคนหนึ่งที่จิตป่วย ถ้ารู้ตัวว่าป่วยรีบรักษาตัวเองเสีย เราบำบัดรักษาด้วยตนเองได้เพราะมันเป็นอาการป่วยทางจิตวิญญาณ ที่คนอื่นช่วยเราไม่ได้นอกจากตัวเราเองมีสำนึก และ ปฏิบัติ ในสิ่งที่ถูกต้องแทน สิ่งที่ไม่ถูกต้องที่เราต้องละเลิกไป จิตป่วยพวกนี้คือพวกที่หลงกับพวกที่ลืม หลงมายาคิดว่าเป็นแก่นแท้ หลงในอัตตาตัวกูของกู ใช่ไหม หรือ สุดท้ายคือลืมว่าตนเองเป็นผู้มีสองภาคอยู่ในตัวเอง ลืมความเป็นคนสองภาคอยู่ในตัวเอง คือภาคของจิตกับภาคของกาย ลืมไป นี่คือจิตป่วยมันถ้าคุณจะหายป่วยคุณต้องไม่หลง และคุณก็ต้องเลิกลืม เข้าใจวิธีไม่หลงและเลิกลืมไหม เข้าใจไหมครับ ท่านคงเข้าใจ ไปปฏิบัติซะนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าแค่ถือศีลกินเจประพฤติธรรมซึ่งเป็นสิ่งที่ชอบแล้วดีแล้ว มันยังไม่พอที่จะทำให้จิตวิญญาณของท่านหลุดพ้นออกไปจากระบบ เพื่อ คืนสู่สภาวะนิพพานคือกลับบ้านในแดนสุญญตาได้ ย้ำทุกครั้ง ก็จะพูดเหมือนกันอย่างนี้ ถ้าท่านมาฟังจิตจักรวาลท่านจะทราบว่า ทางกลับบ้านคือนิพพานไปทางไหน จะค่อยๆบอกให้ไปเรื่อยๆ อาการป่วยทางจิตสำนึกในประการที่สองคือสมองป่วย ตะกี้จิตป่วย เพราะจิตสำนึกประกอบด้วยสองอย่างคือจิตกับสมองหรือจิตตปัญญาที่พูดให้ฟัง สมองป่วยหมายถึงข้อแรกเคยตัวแต่การนึกด้วยจิต เขาเรียกว่าลูกอีช่างนึก ถามว่าทำไม ก็เพราะตอนที่เราเป็นเด็ก ตั้งแต่เป็นเบบี้จนกระทั่งถึงสามขวบเนี่ยสมองสองซีกของเราเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จ พระบิดาก็เลยให้พลังอำนาจทางจิตวิญญาณแก่มนุษย์เราสามารถมีคุณสมบัติตัวหนึ่งคือสามารถที่จะนึกคิดด้วยตนเองได้ พูดภาษาชาวบ้านคือนึกคิดด้วยจิตของตัวเองได้ และเมื่อพระบิดาทรงประทานคุณสมบัติใดให้กับลูกๆแล้วพระองค์ก็จะไม่เอาคืน ก็จะให้ใช้ต่อไป แต่ลูกๆต้องใช้มันให้เป็น เมื่อเราอายุครบสามขวบแล้ว เราจะต้อง หันมา เรียนรู้เพื่อหาวิธีที่จะใช้ปัญญาของสมอง แทนที่จะใช้ จิตของตัวเองนึกคิดเอาเพราะตอนเราเป็นเด็กภารกิจหรือภาระรับผิดชอบมีอะไรมากไหม ไม่มีมีแต่รับผิดชอบตัวเองให้รอดตายเท่านั้น เพราะฉะนั้นพระองค์เลยให้จิตเอาไว้นึก นึกจะทำนั่นนึกจะทำนี่ นึกโน่นนึกนี่อะไรก็ว่าไป โดยไม่ต้องใช้สมองมาเป็นตัวช่วยสร้างกระบวนการ ทางปัญญา แต่พอเราใช้จิตของเรามาตั้งแต่เด็กโตขึ้นมาเรื่อยๆเราไม่รู้กูโตตอนไหนกูไม่รู้กูก็ยังเคยชินกับวิธีการนึกคิดด้วยจิตของกูแต่เดิมถูกไหม ใช่ไหม เราจึงโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาแล้วทำอะไรอะไรผิดมั่งถูกมั่ง ตลอดทั้งวัน ถ้าเราใช้ปัญญาคิดอย่างรอบคอบและแยบยลแล้วเนี่ยการพูดผิดทำผิดมันจะมีไหม เนี่ยอย่างที่สื่อกับพระบิดากล่าวโอวาทให้ท่านฟัง คิดก่อนพูดกรองก่อนและใส่รหัสเป็นภาษาพูดท่านรู้ว่าอาจารย์ต้องทำอย่างนั้นใช่ไหม เพราะทำอย่างนี้สิ จึงแทบจะหาที่พูดผิด ได้ไหม ไม่ได้ ถ้าคนเราคิดดีแล้ว เราจะไม่มีวันทำผิด และเมื่อเราทำผิด แล้วกล่าวว่ากูว่ากูคิดดีแล้วนะ มันเป็นตัวบ่งชี้ว่าคิดดีแล้วจริงหรือเปล่า ไม่จริง ถ้าคิดดีแล้วต้องไม่ผิด ถ้าคิดแล้วทำหรือพูดยังผิดแสดงว่าคิดยังไม่ดีพอหรือยังไม่ได้คิดด้วยซ้ำได้แต่นึก จิตมนุษย์เราเนี่ย เขาไม่ได้มีไว้คิดเขามีไว้นึก แต่พอเราโตขึ้นมามีก้อนสมอง เราก็จะต้อง รู้วิธีคิดด้วยสมอง รู้วิธีคิดด้วยสมอง การคิดด้วยสมองเนี่ย หรือ thinking ที่แปลว่าการคิดเนี่ย มันต้องอาศัยจิตเป็นตัวช่วย แต่ มนุษย์เราส่วนใหญ่ มันใช้จิต แล้วสรุป ตรงที่จิต ไม่ได้ยกระดับไปสู่การคิดด้วยสมองเลย ทั้งที่เรื่องของการคิดนั้นมันเป็นกระบวนการในการทำงาน ของจิตกับสมองร่วมกัน เพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างก็คืออะไรเพื่อที่จะหาคำตอบ ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ นั่นคือเรื่องของการคิดหรือการใช้ปัญญา เพราะฉะนั้นถ้าเรา ยังไม่รู้ว่าเราจะคิดเรื่องอะไร ส่วนมากเราจะคิดถูกคิดออกไหม และถ้าเราเอาความคิดใส่ไว้ในหัวสมองตั้งหลายเรื่อง แล้วเราคิดพร้อมกันทุกๆเรื่องคิดออกไหม ไม่ออก เห็นไหม คิดแล้วปวดหัวคิดแล้ววนหัวเวียนหัวคิดแล้วเครียด เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะเราคิดไม่เป็น เอาหลายๆเรื่องใส่เข้าไปในสมองใส่เข้าไปในจิตของเรา แล้วพยายามที่จะคิดพร้อมกันในหลายๆเรื่อง เราจะไม่ได้คำตอบอะไรเลยได้อย่างเดียวคือปวดหัวเครียดเส้นเลือดในสมองแตกเพราะอะไรความดันในเลือดเพิ่มสูงขึ้นเพราะมันมี pressure หรือมีความกดดัน เนื่องจากพายุ แม่เหล็กที่สมอง มันสับสนปั่นป่วนมากมันก็ทำให้เกิดแรงดันขึ้นมาในหลอดเลือด นี่คือจิตกับกายมันสัมพันธ์กันใช่ไหม มัน พระพุทธเจ้าจึงใช้คำว่าสมาธิ ซึ่งมันมาคู่กับสติและปัญญา เพราะอะไร พระเจ้ารู้วิธีว่าถ้าเราจะคิดอะไรด้วยปัญญาให้ได้ เราต้องมีสติก่อนคำว่ามีสติแปลว่าเราต้องรู้ว่าเรากำลังจะคิดเรื่องอะไร อะไรคือปัญหาที่เราจะคิดและเราจะคิดเรื่องอะไร พระองค์จึงสอนวิธีคิดเรื่องของ ทุกข์สมุทัยนิโรธ นั่นคือการจัดลำดับให้มนุษย์รู้ว่าถ้าเองเจอความทุกข์เนี่ยเองต้องการจะหาคำตอบว่าจะพ้นทุกข์นี้ได้อย่างไรเองต้องจัดลำดับความคิดแบบนี้คือให้คิดทีละเรื่อง ให้รู้ว่าทุกข์คืออะไรก่อนถ้ายังไม่รู้ว่าทุกข์คืออะไรเราจะไปหามรรคได้ไหม หาผลหาลับได้ไหม ไม่ได้ เห็นไหมพระพุทธเจ้าสอนแต่ไปถือว่าเป็นคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์นั่งท่องใหญ่อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมาโอ้ท่องได้ศักดิ์สิทธิ์ แต่เอาไปใช้ไม่เป็น พระองค์ทรงสอนเรื่องหลักคิด สอนเรื่องการใช้ โดยเริ่มที่จิต แต่มนุษย์เราก็ไปบ้าแต่เรื่องจิตอย่างเดียวไงนั่งกำฐานอยู่อย่างนั้นนะ นี่คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์เรานิพพานไม่ได้เพราะไม่เข้าใจ พออาจารย์พูดมึงเป็น อริยะมาจากไหนวะ ไม่อยากฟังไม่อยากเชื่อ น่าจะเอาลองไปปฏิบัติแล้วค่อยมาเชื่อก็ได้ ว่ามันจริงที่พูดไหม วิธีคิดด้วยสมองพระพุทธเจ้าสอนแล้วให้รู้ว่าความทุกข์ค้นหาเพราะว่าอะไรคือทุกข์เหตุแห่งทุกข์คืออะไร ถูกไหม แล้วรู้รู้ว่าอะไรคือทุกข์เหตุแห่งทุกข์คืออะไรรู้ที่มาที่ไป แล้วเราจะมีวิธีการใดที่เราจะดับทุกข์ตรงนี้ได้พระเจ้าก็บอกว่าเหตุมันอยู่ไหนมันก็ดับตรงนั้นสิวะหาเหตุให้เจอ มีกี่วิธีค่อยๆคิดและพระเจ้าบอกว่าการทำอย่างนี้คือต้องใช้สติ ถูกไหมต้องใช้สติต้องมีสติถึงจะได้ว่าไหนทุกข์ไหนสมุทัยไหนนิโรธไหนมรรคในแต่ละขั้นตอน พอมีสติเสร็จแล้วปัญญาก็เกิด พอปัญญาเกิดเสร็จแล้วตัวเองต้องมีสมาธิด้วย คำว่าสมาธิแปลว่าอะไรคิดทีละเรื่อง คิดทีละเรื่องไม่เอาเรื่องอื่นเข้ามาสอดแทรกระหว่างที่กูกำลังคิดเรื่องนี้ยังไม่จบคิดยังไม่แตก แค่นี้พูดภาษาชาวบ้านง่ายๆไม่ต้องฟังเป็นบาลีสันสกฤตให้ฟังแล้วดูเหมือนศักดิ์สิทธิ์แต่ยังคิดไม่เป็นอยู่เหมือนเดิม พระพุทธเจ้าสอนแล้วครับ ไม่ต้องอ้าง chitchakraval ไม่ต้องอ้างพระบิดาก็ได้เอาพระพุทธเจ้ามาอ้างจะได้คิดว่าอาจารย์เป็นพวกเดียวกับพระพุทธเจ้านะ ไม่ใช่เจ้าลัทธิ ใหม่อะไรทั้งนั้น เอาของพระพุทธเจ้ามาสอนก็ได้อะ ไม่ยาก นี่คือสิ่งสำคัญนะแต่ส่วนมากสังเกตไหมพอเราพูดถึงอริยสัจสี่แล้วโอ้โหทุกคนยกมือท่วมหัวมันโคตรศักดิ์สิทธิ์มากแต่เข้าใจเปล่า ไม่เข้าใจอะไรเลยครับ มันจะศักดิ์สิทธิ์ได้ก็ต่อเมื่อคำกล่าวหรือพระดำรัสของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระศาสดาของเรา ท่านพระองค์กล่าวแล้วเราทำความเข้าใจแล้วเราเอาไปปฏิบัติให้เห็นจริงตามที่พระองค์เมตตาสอนเราได้ นั่นแหละอริยสัจสี่ของพระพุทธองค์จึงจะศักดิ์สิทธิ์จริงครับ ความศักดิ์สิทธิ์มันอยู่ที่เราได้รู้แล้วเอาไปปฏิบัติแล้วสำเร็จนั่นคือศักดิ์สิทธิ์ ท่านเป็นพ่อแม่ของลูกคำสอนของท่านจะศักดิ์สิทธิ์ก็ต่อเมื่อพูดแล้วลูกไม่เชื่อฟังและไม่ทำตามใช่ไหมครับ ถ้าศักดิ์สิทธิ์แปลว่าลูกต้องเชื่อฟังแล้วทำตามอย่างถูกต้อง คำพูดของพ่อแม่อย่างท่านจึงเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่ศักดิ์สิทธิ์เพราะเป็นเกจิไม่ใช่ศักดิ์สิทธิ์เพราะเก่งไสยศาสตร์อำนาจมืดมนต์ดำไม่ใช่ ไม่ใช่ สัจจะ ศักดิ์ย่อมศักดิ์สิทธิ์ในสิ่งที่เป็นสัจจะเพราะพูดตรงไหนพูดที่ไหนพูดเมื่อไหร่มันก็ต้องเป็นของมันอยู่อย่างนั้นนะนั่นแหละสัจจะคือตัวอย่างที่พระบิดาบอกว่าคือความศักดิ์สิทธิ์ พระโอวาทของพระองค์ที่กล่าวผ่านเรามา ให้ท่านฟัง พระโอวาทของพระบิดาจะทรงศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เลยถ้าลูกๆอย่างท่านฟังแล้วไม่เอาไหน ไม่เอาอะไรสักอย่างฟังแล้วเพลินดี ถูกไหม มันไม่ศักดิ์สิทธิ์แน่นอน เอาตอนนี้ต้องรู้วิธีคิดเพราะชาวจิตจักรวาลทายาทสบายใจไหมไอ้เรื่องวิธีคิดเนี้ย สบายใจ เพราะพระบิดาให้อาจารย์เน้นตลอด แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมถึงต้องเน้น สามชินต่อการเป็นมนุษย์เจ้าปัญหา มนุษย์เจ้าปัญหาส่วนมากบางทีก็สติแตกคือสติไม่มาสติแตกบางคนเป็นมนุษย์เจ้าปัญหาเพราะความเกียจคร้านบางคนเป็นมนุษย์เจ้าปัญหาเพราะไม่รู้ตัว ไอ้นี่พระองค์กล่าวว่าชินต่อการเป็นมนุษย์เจ้าปัญหา สมองป่วย คือชินต่อการเป็นมนุษย์เจ้าปัญหา มีปัญหาเยอะแยะมากมายในชีวิตเกิดขึ้นเมื่อใดเมื่อไหร่ก็ตาม มนุษย์พวกนี้ ชอบเที่ยวเอาไปวานให้คนอื่นคิดแทนตนเสมอ มีปัญหาทีไรหันไปหาเพื่อนข้างๆเฮ้ยมึงว่าไงวะ ไปหาผู้รู้ให้ช่วยคิดเฮ้ยมันเป็นยังไงครับเนี่ยมันเป็นยังไงคะเนี่ย โดยที่ตัวเองไม่เคยหยิบเอาตรงนั้นมาสั่นสะเทือนทางปัญญากับจิตตัวเองให้เกิดการคิดให้เกิดตัวรู้เลย ไปถามผู้รู้ซะอย่างเดียวอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นมนุษย์เจ้าปัญหาปัญหาเยอะ เอาปัญหาตัวเองไปให้กับคนอื่น คนอื่นก็มองว่าไอ้นี่เจ้าปัญหาถูกต้องไหม ถ้าจะให้ดีถ้าเป็นนักคิดที่แท้จริงต้องเป็นมนุษย์เจ้าปัญญา ไม่ใช่เป็นมนุษย์เจ้าปัญหา คำว่าเจ้าปัญญาแปลว่าเป็นคนช่างคิดถูกไหม ช่างคิดว่าอะไรอ่ะทำไมอ่ะยังไงล่ะเนี่ย ไหนล่ะเนี่ย ทำไมจึงเป็นทำไมจึงไม่เป็นทำไมจึงใช่ทำไมจึงไม่ใช่อันนี้เป็นมนุษย์เจ้าปัญญาถ้าคิดแล้วถ้านึกคิดตรงนี้แล้วคิดต่อเพื่อหาคำตอบด้วยตัวเองได้ เมื่อหาคำตอบด้วยตัวเองได้แล้วถ้ายังไม่มั่นใจว่าถูกหรือผิดค่อยไปถามคนอื่นเพื่อศึกษาวิธีคิดและหาคำตอบของคนอื่นว่าเหมือนกันหรือต่างกันกับที่ตนเองคิดอย่างไรพวกนี้เขาเรียกว่ามนุษย์เจ้าปัญญา สมองไม่ป่วย สมองคนเราเนี่ยถ้าไม่ใช้งานมันนานเก้าปีเต็มต่อเนื่อง มันจะเสื่อมลง สิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ นี่คือรหัสที่พระบิดาทรงกำกับเอาไว้ ถ้าไม่ได้รับการสั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่อง ตลอดเก้าปี ของมนุษย์โลกเสรี เซลล์สมองของมนุษย์จะถูกทำให้เสื่อมลง สิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ มันจะสลายพลังอำนาจของตัวเองไปทันที เพราะ มนุษย์ค้นพบทฤษฎีหนึ่งที่พระบิดาเปิดมิติให้ใช่ไหมทฤษฎีแห่งการใช้และไม่ใช้ มนุษย์รู้จัก the law of use and disuse ทฤษฎีแห่งการใช้และไม่ใช้มนุษย์เข้าใจผิด แต่ทฤษฎีนี้น่ะถูกมนุษย์ไปเข้าใจผิดว่าแต่ก่อนเราเป็นลิงเรามีหางยาว พอหางไม่มีประโยชน์สำหรับเราเพราะเรายืนและก้าวเดินหางมันเกะกะหางเลยหดสั้นไปเรื่อยๆ ถูกไม่ถูก มนุษย์เข้าใจผิดคิดว่ามนุษย์มาจากลิงหางสั้นทุกวันนี้มีก้นที่ก้นกบแต่มีหางลิงติ่งยังอยู่ใช่ป่ะลองมือคลำดูสิ เจอติ่งอยู่เป็นกระดูกอยู่อันนั้นแหละนักวิทยาศาสตร์โลกเขาบอกว่าหดสั้นไปเพราะมนุษย์ไม่ได้ใช้ เขาบอกว่าเป็นทฤษฎีการใช้และไม่ใช้อวัยวะของมนุษย์ ซึ่งทฤษฎีนี้ใช่แต่ที่ไปมองที่หางนะไม่ใช่ ที่หัวต่างหาก ในกะโหลกศีรษะนี่ ถูกไหม เช่นมือข้างขวาของเราเราถนัดขวา แต่เราไม่ใช้มันในการเขียนหนังสือไม่ใช้มันในการทำอะไรเลยติดต่อกันเป็นเวลานาน ท่านว่ามาจับปากกาหรือดินสอเพื่อจะเขียนหนังสือมันจะเขียนได้คล่องว่องไวแต่เดิมเหมือนเดิมไหม ไม่หรอก สิบปีไม่เคยอ่านหนังสือเลยทั้งที่เคยอ่านได้อ่านเป็นพอมาอ่านอีกทีท่านว่าจะชำนาญเหมือนเดิมไหม ร้องเพลงเก่งแต่ไม่ซ้อมร้องเพลงเลยนานานสักสองสามเดือนพอขึ้นไปร้องนี่มีสิทธิ์เพี้ยนบ้างไหม นั่นแหละ law of use and disuse ยกเว้น หาง นะไอ้พวกฝรั่งมันบอก เผ่าพันธุ์ต้นดั้งเดิมของมนุษย์มาจากลิงก็ให้โคตรพวกมันเป็นเองแล้วกัน พวกเราไม่ใช่นะพวกเราเป็นคนมาตั้งแต่ไหนแต่ไร มันจะเถียงพระบิดาที่บอกอดัมกับอีฟจำได้ไหมอดัมเนี่ยหมายถึงเพศชาย อีฟหรืออีวาหมายถึงเพศหญิง ไม่ใช่คู่แรกของมนุษย์ชื่ออดัมกับนางอีฟ ไม่ใช่ อ้าวชินต่อการเป็นมนุษย์เจ้าปัญหาคือชอบวานให้คนอื่นคิดแทนสมองก็เลยป่วย ป่วยเพราะ เสื่อมลง สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆกี่ปี เก้าปี พอเกิดมาหลายภพชาติมันก็ขี้เกียจคิดขี้เกียจใช้สมองชอบวานให้คนอื่นคิดแทนไปเรื่อยๆพอมาถึงภพชาติหนึ่งมันจะกลายเป็นคนเอ๋อทันที เพราะสมองติดลบ เอ๋อเลยต้องมานั่งฝึกการใช้ปัญญาใหม่ลำบากไหม จิตวิญญาณซวยเลยไหมเดือดร้อน เพราะดันขี้เกียจ เกียจคร้านนะครับ ประการที่สี่ใช้อารมณ์ขับเคลื่อนพฤติกรรมอาการป่วยทางจิตสำนึกของมนุษย์ที่ทำให้โลกวิปริตเข้าใจไหมเรากำลังพูดเรื่องนี้ใช่ไหมมันมาจากมนุษย์จิตป่วยกับสไลด์ต่อมาขณะที่กำลังดูนี่คือสมองป่วยใช้อารมณ์ขับเคลื่อนพฤติกรรมพฤติกรรมก็คืออาการที่เราแสดงออกหรือกระทำทั้งต่อตนเองและผู้อื่นในชีวิตประจำวันเราใช้พฤติกรรมทางอารมณ์ตลอดภาษาฝรั่งเรียกว่า emotive behavior emotive behavior แปลว่าพฤติกรรมทางอารมณ์ เราใช้ตรงนี้มาก อารมณ์มันไม่ได้มาจากสมองครับอารมณ์มันมาจากอะไร จิตใจ ถ้าจะใช้อารมณ์ ใช้ได้อย่างเดียวคือความรัก ถ้าเรียกว่าความรักเป็นอารมณ์ท่านใช้ได้อย่างเดียวคือความรักเท่านั้น แต่ในชีวิตประจำวันมนุษย์เราส่วนใหญ่ใช้อารมณ์แบบไหน อารมณ์แบบลบอารมณ์ขยะรายวันอารมณ์ขยะรายวันพระบิดาเรียกว่าโลภะโทสะโมหะนั่นแหละ นั่นเรียกว่าอารมณ์ขยะรายวัน โลกไม่ต้องการ อย่าว่าแต่โลกไม่ต้องการเลยคุณว่าตัวคุณต้องการไหมใครมาใช้โลภะโทสะโมหะกับคุณน่ะคุณเป็นมนุษย์คุณยังไม่ต้องการเลยแล้วนับประสาอะไรโลกใบนี้จะต้องการ สรุปอาการป่วยทางจิตสำนึก ถ้าพูดออกทางพระออกทางธรรมะเพื่อคนที่ศึกษามาทางนี้เยอะๆจะได้เก็ตตะกี้พูดแบบมนุษย์ยุคพลังงานใหม่อันนี้แบบยุคพลังงานเก่าแล้วกันกิเลสหนา คนที่กิเลสหนานี่ป่วยทางจิตสำนึกไหม ใช่ไหมเพราะยึดติดอัตตาตัวตนใช่ไหมตัวกูของกูหลงมายาคิดว่าเป็นแก่นแท้กิเลสหนา กิเลสก็คือความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบ เห็นแล้วชอบเห็นแล้วไม่ชอบเพราะยึดติดอัตตาตัวตน ยึดติดมายาใช่ไหม ตัณหาหนัก <laughs> ตัณหาหนักนี่คือความอยากและไม่อยากนี่คือตัณหา ทั้งกิเลสและตัณหาเป็นสิ่งที่เนื่องกัน มีกิเลสเกิดขึ้นมาก่อนแล้วตัณหาก็จะตามมา กิเลสสวยนี่เห็นดอกไม้บนโต๊ะวิทยากรเนี่ยสวยนี่ พอสวยปั๊บอยากมาทันทีนี่ อยากดูบางคนไม่อยากดูกูอยากเอาไปปลูกที่บ้านไว้เฮ้ยพันธุ์อะไรวะเนี่ยดอกมันสวยจังกูอยากไม่จะอยากเอาตรงนี้นะเดี๋ยวที่บ้านกูกูอยากปลูกไว้ที่บ้านกูมั่งตัณหาไหมนะอยากนะ นั่น ถ้ากิเลสหนาตัณหาหนักแบบเนี้ยมนุษย์เราเนี่ยจะมีเวลาว่างที่จะสร้างกระบวนการในการคิดระหว่างจิตกับสมองร่วมกันไหม มันเป็นกระบวนการ มันจึงต้องมีขั้นตอน มนุษย์มักง่ายใช้จิตเนี่ยไม่ต้องมีขั้นตอนมันนึกปุ๊บขึ้นมาเลยมันรู้สึกปุ๊บขึ้นมาเลยมันเกิดความอยากปุ๊บขึ้นมาเลย ปุ๊บปั๊บปุ๊บ มนุษย์มักง่าย ถูกไหม มนุษย์เป็นคนมักง่าย นอกจากมักง่ายแล้วยังมักได้อีกด้วย มักได้คือมักเอา กิเลสหนาตัณหาหนัก พอมันเป็นอย่างนี้ปั๊บนี่คืออุปสรรคในการใช้ ในการใช้ สมอง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงเมตตาเมตตา สอนพระที่เป็นสาวกของพระองค์และสอนฆราวาสด้วยว่า ดับกิเลสตัณหาเสีย ให้รู้เท่าทันกิเลสตัณหาในจิตเสียเพื่ออะไรเพื่อจะได้ เข้าถึงการใช้ ปัญญาได้ พระเขาถึงให้นั่งกรรมฐาน เพื่อให้กำหนดรู้เท่าทันอารมณ์กำหนดรู้เท่าทันกิเลสกำหนดรู้เท่าทันตัณหาให้เรียนรู้ที่จะวิเคราะห์วิสัชนาพิจารณาอยู่ในตัวเอง นั่งกรรมฐานแล้วภาวนาอยู่เนี่ย ตลอดจนจะทั้งรู้เท่าทันพอมันเกิดขึ้นปั๊บหาทางดับมันปุ๊บเกิดขึ้นปั๊บหาทางดับมันปุ๊บแต่นั่งทำอยู่คนเดียว แต่พวกคุณมีลูกมีเมียมีผัว คุณจะไปเอาอย่างพระนั่งทำคนเดียวแต่พอลุกออกจากห้องพระมาคุณมาเจอลูกคนตัวผัวคนใจเผลอๆตีนคุณก็ไป มือคุณก็ไปเพี้ยเพี้ย ถามว่ามันเหมาะกับคุณไหม มันไม่เหมาะ เริ่มเข้าแล้วนะ นิพพาน ระหว่างชาวบ้าน กับพระ วิธีนิพพานนั้นแตกต่างกันเริ่มนะเริ่มเข้าแล้วนะ เริ่มเข้าตอนสี่โมงเนี่ย ไฮไลท์ต้องอยู่สุดท้าย กิเลสหนาตัณหาหนัก อย่างที่สามรักไม่ได้ ถ้ามนุษย์เรารู้จักรักได้ รักคนอื่นได้ รักได้จิตใจจะเย็นลงถูกไหม คนเราถ้ามีรักในหัวใจจิตมันจะสงบ เพราะคลื่นจิตมันสั่นสะเทือนได้คลื่นความถี่สูงมากถ้ายิ่งรักบริสุทธิ์ก็เรียกยิ่งรักอย่างแรงภาษาใต้ไปใต้ไปตรังเพิ่งกลับมามันบอกรักอย่างแรงนะ แต่ว่ารักมากจิตจะสั่นสะเทือนเป็นคลื่นบวก มันจะสั่นสะเทือนคลื่นความถี่ที่เป็นคลื่นสูงสุดนะ มันจะกลายเป็นเส้นตรงเนี่ยเขาเรียกว่าคลื่นจักรวาลหรือคลื่นของพระบิดาที่สื่อลงมาเนี่ยคลื่นตรงเลย กระแสตรงสามารถทะลุทะลวงได้สูงสุดไม่มีอะไรปิดกั้นได้ จะไกลแสนไกลแค่ไหนก็ตาม พระบิดาทรงเรียกว่าภาษามนุษย์พระองค์ให้เรียกว่าคลื่นคอสมิก คลื่นคอสมิก มันเวลาทำ vertical telepathy เป็นคลื่นคอสมิกคอสมิกท่านที่ฝึกพลังจิตฝึกจิตแล้วก็ใช้วิธีส่องจิตดูมายาท่านจะไม่เห็นภาพของคลื่นนี้เพราะเป็นคลื่นความถี่ที่ละเอียดที่สุดทะลุทะลวงได้ทุกอย่างคุณมองผ่านทะลุเลยไม่มีเงาให้คุณเห็น คุณเลยจะมองอะไรไม่เห็นทั้งนั้น เข้าใจที่พูด รักไม่ได้ ถ้ารักได้จิตใจก็จะสั่นสะเทือนเป็นคลื่นบวกพอจิตสั่นสะเทือนเป็นคลื่นบวกจิตมันจะสงบพอมนุษย์มีจิตสงบปั๊บการเกิดสติมันก็จะเกิดง่ายใช่ไหมการสร้างสติก็สร้างง่ายคำว่าสร้างสติแปลว่ากูจะรู้ว่ากูจะนึกเรื่องอะไร พอนึกเรื่องนี้แล้วกูจะต้องรู้ว่ากูจะคิดยังไงต่อไป ถ้ารักได้ มันเวลาโกรธใคร คุณอย่าไปหาวิธีดับความโกรธด้วยวิธีบ้าๆบอๆเลย เอาข้อสามเนี่ยมาใช้ ผัวกวน ผัวเนี่ยแปลว่าสามีใช่ไหม ผัวกวนตัวกวนใจ โกรธมากเลย แต่มันเป็นผัวเราเราเกลียดเราแค้นไม่ได้อะต้องรักมันนะโกรธมากทำยังไงจะดับโกรธได้ ค้นหาความรักที่อยู่ในจิตใจของเราที่มีต่อผัวเราให้เจอ วิธีค้นหาไม่ยาก เรามี เรามีสัญญาไหมคำว่าสัญญาแปลว่าการจำได้หมายรู้ว่านึกถึงความดีงามของเขาที่ผ่านมาต่อขณะนี้มันกวนตีนกูมึงมีแต่ชั่วให้กูเห็นนึกถึงความดีในอดีต หรือว่าไม่มีเลย เอาไม่มีเอามาเป็นผัวได้ไงวะ นึกถึงความดีงามที่อยู่ตรงหน้าไม่ได้นึกย้อนอดีต เข้าใจยัง ถ้านึกย้อนอดีตมันมีความดีแต่ยังดีไม่พอกูยังเห็นไม่ชัดนึกถึงผัวคนข้างบ้าน ว่าผัวกูมีดีกว่าผัวคนข้างบ้านตรงไหนบ้าง เข้าใจที่พูดไหม ถ้าผัวคนข้างบ้านกูข้างๆติดกันยังหาดีกว่าไม่ได้ข้างบ้านต่อไปหลังถัดไป ที่กูรู้จัก มีใครห้ามไม่ให้คิดแบบนี้ มีใครไหม ถูกไม่ถูก ไม่มีใครห้าม รักให้ได้ถ้าเห็น สัจธรรมตรงนี้ เรามีความรู้สึกรักผัวเราขึ้นมาวาบหนึ่งเนี่ยไอ้ความโกรธของมันจะถูกบวกที่สร้างขึ้นมาใหม่ทำลายความเป็นลบคือโกรธมันอยู่เนี่ยให้สงบลงได้ ไม่ใช่ว่าพอมีปัญหาขึ้นมานะตีกระบาลกันหัวร้างข้างแตกพอพอตีแล้วจิตสงบเย็นลงแล้วทุกอย่างจบจริงไหม ผัวหัวแตกกูต้องไปทำแผลให้มันอีกหรือบางทีต้องพามันไปหาหมออีกขายขี้หน้าหมอถามเป็นอะไรมา มันตกกระไดหัวแตกค่ะต้องมุสาโกหกตอแหลอีกพูดความจริงว่าหนูตีกระบาลมันเองละค่ะขายขี้หน้าเขาบัดสีอีกเห็นไหมทำบาปนะก้าวล่วงคือปาณาติบาตแล้วยังเสือกมุสาอีกด้วย เนี่ยมนุษย์นะ รักให้ได้ ถ้ารักไม่ได้ใช้ปัญญาได้ไหม ใช้ไม่ได้ คนเราโกรธคือโง่โมโหคือบ้าแปลว่าถ้ามี ความรักไม่ได้มันก็ต้องตรงกันข้ามกับคำว่ารักซึ่งมันเป็นอุปสรรคของการใช้สมองการใช้ปัญญา การป่วยทางจิตสำนึกของมนุษย์ มันก็เกิดขึ้นตรงนี้อีกจุดหนึ่ง ถ้าคนที่จะเปิดสถานพยาบาลจิตสำนึกให้กับมนุษย์ เพราะจิตสำนึกป่วย คนคนนั้นต้องรู้เรื่องนี้ รู้สาเหตุว่ามันป่วยเพราะอะไรนี่พูดภาษาพระแล้วกิเลสหนาตัณหาหนักรักไม่ได้ แต่ตะกี้พูดแบบจิตจักรวาล สไลด์แผ่นตะกี้ซึ่งมันเป็นเรื่องเดียวกัน เห็นไหมจะพูดแนวไหนก็ได้ ให้ไม่เป็น ให้อภัยไม่เป็น ให้ความอดทนต่อตนเองไม่ได้ให้ความอดกลั้นต่อตัวเขาไม่เป็น ให้อภัยคือไม่ถือสาหาความ ภาษาพระบิดาบอกว่าไม่เอาความ มนุษย์พระบิดาบอกไม่เอาความ ทำไม่เป็นแต่ไม่ได้ความทำเป็น อีกแล้วมนุษย์อีกแล้ว พูดแล้วรู้สึกมนุษย์เราเหลือดีน้อยมากเลยนะ พูดมากท้อแท้ไหม พูดเพื่อให้เจ็บใจ พูดเพื่อให้เจ็บใจ จะได้กระตุ้นต่อมบันดาลใจในตัวคุณเองให้มันลุกโชนขึ้นคุณจะได้มีลูกฮึดเนี่ย ให้ไม่เป็น ของกูตัวกูของกูนี่ของของกูมึงจะเอาไปทำไม บางทีเขามาเอาโดยไม่ได้ขอถ้ามึงจะเอามึงต้องขอกูก่อนนี่ยังมีข้อ ยังมีข้อ ต่อรอง ยังมีสิ่งแลกเปลี่ยนถ้ามึงอยากได้มึงอยากเอามึงต้องมาขอกูก่อน ถ้าอย่างนี้จิตละเอียดยัง ยัง ถ้าของของเราเราวางไว้เผลอไปแล้วมันมาหยิบเอาไปเราต้องไม่เสียดาย ไม่เป็นไรกูพร้อมจะให้ถ้ามึงอยากได้เอาไปเลย ไม่เป็นไรอยากได้เอาไปเลยเดี๋ยวกูหาใหม่ นี่แสดงว่าเรารู้จักให้ ไอ้คนที่มันมาเอาจากเราไปแสดงมันอยากได้ใช่ป่าวว่า ถ้ามันไม่อยากได้มันจะเอาไปไหม เออเมื่อมันอยากได้ก็ให้มันไปสิ มันไม่เห็นจำเป็นต้องขอเลย ถ้าเราไม่อยากจะให้ไม่พร้อมจะให้ก็เก็บไว้กับตัวเราหรือเก็บให้มิดชิด แต่อย่าเก็บแบบหวง อย่าเก็บแบบงก อย่าทำตัวเป็นยายเก็บป้าเก็บพ่อเก็บแม่เก็บ เก็บจนลืมเก็บจนปลวกกินหมด ใช่ไหม